วิตามินซีดียังไง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะครับกับอาหารเสริมวิตามินซีที่หลายคนเนี่ยชอบรับประทานแต่ว่าท่านผู้ฟังหลายคนก็อาจจะไม่ได้รับประทานวิตามินซีเสริมนะครับ แล้ววิตามินซีที่หลายคน ทานเพิ่มเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรแล้วก็ดียังไงนั่นเองวันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันครับ วิตามินซีนะครับหรือเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งที่คนทั่วไปเนี่ยนิยมรับประทานนะมันมีข้อดีหลายอย่างเลยนะครับ ประโยชน์ของวิตามินซีนะก็คือวิตามินซีหรือที่เรียกว่ากรดแอสคอร์บิกเป็นวิตามินชนิดละลายน้ำ ที่ ที่มนุษย์เนี่ยไม่สามารถที่จะสังเคราะห์เองได้นะครับแต่ว่าถ้าเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ารับประทานเยอะไปก็สามารถขับออกมาทางปัสสาวะได้พูดง่ายๆคือเป็นวิตามินที่ละลายน้ำได้นั่นเองครับ แล้วประโยชน์ของมันคืออะไรนะที่เห็นเด่นชัดเลยหลายๆข้อนะที่คนนิยมรับประทานวิตามินซีเนี่ยก็คือถ้าเรารับประทานวิตามินซีเป็นประจำแล้วสิ่งหนึ่งที่ทำให้ช่วยได้ก็คือใครที่มีอาการเป็นหวัดบ่อยๆนะครับรับประทานวิตามินซีเป็นอาหารเสริมแล้วเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยนะทำให้เราไม่ได้เป็นบ่อยเหมือนเดิมนะอันนี้ลองทดลองมาด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็วิตามินซีเนี่ยมีส่วนช่วยในการบำรุงผิวพรรณสร้างคอลลาเจนด้วยทำให้แผลหายเร็วนะครับแล้วก็วิตามินซีนั้นก็ยังมีส่วนช่วยในการซ่อมแซมเซลล์นะครับที่สึกหรอจากอนุมูลอิสระด้วยนะครับมีส่วนช่วยในการ ต้านอนุมูลอิสระนะครับ มีส่วนช่วยในการรักษาป้องกันโรคเลือดออกตามไรฟันนั่นเองครับแล้วก็ ช่วยในการฟื้นฟูร่างกายหลังจากออกกำลังกายช่วยลดอาการอักเสบของกล้ามเนื้อนะครับ แล้วก็มีประโยชน์อีกหลายอย่างเลยแต่ที่ผมเห็นเด่นๆเลยก็คือ รับประทานแล้วก็ป้องกันโรคหวัดนะครับทำให้เป็นหวัดน้อยลงนั่นแหละนะแล้วก็ช่วยในเรื่องของผิวพรรณนะทำให้ผิวมันจะดูเป็นประกายหน่อยนะก็คือสร้างคอลลาเจนบำรุงผิวพรรณนะครับตรงนี้ก็จะมีส่วนช่วยที่เด่นๆของ วิตามินซีนะครับแล้วก็วิตามินซีเนี่ยยังมีส่วนช่วยในการที่จะทำให้เราดูดซึมธาตุเหล็กเข้าไปในร่างกายได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ประโยชน์วิตามินซีก็มีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ แล้วเราควรจะรับประทานวิตามินซีในปริมาณเท่าไหร่นะครับวิตามินซีที่ควรจะรับประทานนะครับเป็นประจำเนี่ยโดยปกติแล้วก็ต้องแต่ประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมขึ้นไปนะครับคนที่เป็นหวัดบ่อยๆมีอาการภูมิแพ้เลือดออกตามไรฟันนะครับก็แนะนำให้รับประทานวิตามินซีเสริมนะครับหรือว่าแต่โดยโดยปริมาณแล้วเนี่ย หนึ่งพัน มิลลิกรัมจะมีขายในท้องตลาดเยอะนะครับก็สามารถรับประทานได้นั่นแหละนะครับเพราะว่าวิตามินซีสามารถขับได้ออกทางปัสสาวะนั่นเองนะครับแต่ตัวเลขที่เหมาะเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยมิลลิกรัมนะครับต่อครั้งเนี่ยจะเป็น การรับประทานวิตามินซีที่ได้ผลเขาเรียกว่ารับเข้าไปในร่างกายได้มากนะครับได้ได้ได้เต็มที่นะถ้า หนึ่งพัน อาจจะมากไปแต่ว่าถ้าดูราคาขายตามท้องตลาดแล้ววิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมเนี่ยจะสามารถหาซื้อได้ราคาที่คุ้มที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นใช้ หนึ่งพัน มิลลิกรัมก็ได้เหมือนกัน และโดยปกติร่างกายต้องการวิตามินซีประมาณเท่าไหร่นะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าอายุ สิบห้า ปีขึ้นไปก็จะอยู่ที่ หกสิบถึงเก้าสิบ มิลลิกรัมต่อวันนะครับถ้าเป็นเด็กก็อยู่ที่ สามสิบถึงห้าสิบ มิลลิกรัมต่อวัน นะครับอันนี้ก็ ปริมาณโดยทั่วไปนะซึ่งหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเสริมภูมิคุ้มกันบำรุงผิวพรรณนะครับก็ตามศาสตร์ชะลอวัยก็แนะนำให้รับประทานวิตามินซีเสริมนะวันละประมาณ หนึ่งพัน มิลลิกรัมขึ้นไปนะครับแล้วก็เลือกรับประทานวิตามินซีที่สกัดจากธรรมชาติก็จะดีที่สุดครับการรับประทานวิตามินซีเนี่ยก็ช่วยลดความรุนแรงและระยะเวลาในการเป็นหวัดได้ด้วยนะหรือช่วยบรรเทาอาการภูมิแพ้ ก็ถ้าเกิดมีอาการเป็นหวัดอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะรับประทานวิตามินซีขนาด หนึ่งพัน ถึง สามพัน มิลลิกรัมต่อวันนะครับว่า มีงานวิจัยพบว่าการรับประทานวิตามินซี หนึ่งพัน มิลลิกรัมวันละสองเวลาจะช่วย ให้ระดับ ฮีตามีนนะครับสารที่ทำให้น้ำตาน้ำมูกไหลลดลงได้ถึงร้อยละสี่สิบพูดง่ายๆคือปริมาณเท่านี้ก็คือใช้ในกรณีลดความรุนแรงและระยะเวลาในการเป็นหวัดนั่นเองครับ ส่วนผู้ป่วยเบาหวานเนี่ยก็ควรรับประทานวิตามินซีวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะเพื่อช่วยลดสารต้านอนุมูลอิสระแล้วก็การอักเสบของหลอดเลือดนะครับช่วยป้องกันโรคแทรกซ้อนต่างๆได้นะช่วยลดความเสี่ยงในการป้องกันโรคแทรกซ้อนนั่นแหละ ซึ่งโดยทั่วไปนะวิตามินซีเราก็สามารถหาซื้อได้โดยทั่วไปนะครับแล้วก็ประโยชน์เนี่ยก็มีประโยชน์นะหลายคนนิยมรับประทานนะครับแล้วที่เราเห็นตามท้องตลาดเนี่ยก็จะมีวิตามินซีเป็นแบบเป็นเม็ดนะครับที่มี ขนาดแตกต่างเช่น ห้าร้อย หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับ หรือว่าวิตามินซีชนิดอมวิตามินซีชนิดเคี้ยวนะครับวิตามินซีชนิดเม็ดฟูซึ่งก็มีหลากหลายหรือวิตามินซีชนิดแคปซูล นะครับแต่โดยทั่วไปแล้วที่ผมเห็นนิยมรับประทานวิตามินซีก็คือเป็นวิตามินซีชนิดเม็ดนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบที่นิยมนำมารับประทานนั่นเองครับ แล้วการรับประทานวิตามินซีควรจะรับประทาน แค่ไหนตอนไหนถึงจะดีนะครับซึ่งก็มีงานวิจัยนะครับว่าร่างกายสามารถดูดซึมวิตามินซีในปริมาณต่ำได้ดีกว่าการรับประทานวิตามินซีในขนาดที่สูงครั้งเดียวนะพูดง่ายๆถ้าหากเรารับประทานวิตามินซีครั้งละ พัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิกรัมโดยปกติแล้วร่างกายจะดูดซึมวิตามินซีได้ประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเรารับประทานวิตามินซีขนาดที่ต่ำกว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมก็คือ ห้าร้อย มิลลิกรัมเนี่ยวันละ สองถึงหก เม็ดจนครบขนาดที่แนะนำก็จะดูดซึมวิตามินซีได้ดี มากขึ้นนั่นเองพูดง่ายๆคือถ้ากินวิตามินซีเนี่ยน้อยกว่า พัน มิลลิกรัมนะก็จะสามารถดูดซึมได้ดีนะครับคำแนะนำก็อาจจะเป็น ห้าร้อย มิลลิกรัมวันละสองครั้งแบบนี้ก็อาจจะร่างกายจะรับได้มากกว่า หนึ่งพัน มิลลิกรัมครั้งเดียวแบบนี้นะครับ แล้วการรับประทานวิตามินซีเนี่ยควรรับประทานตอนไหนนะ วิตามินซีนะครับก็ควรจะรับประทานตอนที่มีอาหารแล้วนะหลังอาหารจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดนะครับเพราะว่าอาหารจะเป็นตัวช่วยในการดูดซึมวิตามินซีนะแล้วก็ช่วยป้องกันกระเพาะอาหารจากการระคายเคืองของกรดของวิตามินซีด้วยนั่นเองสรุปง่ายๆก็คือกินตอนไหนนะกินตอนที่หลังอาหารจะดีที่สุดเพราะว่ากินตอนท้องว่างเนี่ยก็อาจจะทำให้กระเพาะอาหารระคายเคืองได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นแล้ววิธีที่ดีคือรับประทานหลังอาหารจะดีที่สุดครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของวิตามินซีนะครับ ผมว่ามีประโยชน์นะเป็นอาหารเสริมตัวหนึ่งที่คนทั่วไปนิยมรับประทานกันครับ